กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวไทยและต่างประเทศยินดีต้อนรับสู่บ้านสองลูกบรราคือเก่าค่ะพบกับน้องปื้มคือเก่ากับน้องปื้มได้กลับมาบ้านแล้วน้องมือนี้กับไก่สีหอดปีใหม่แล้วน้องปื้มกับอยู่ที่วัดบ้านโรนน้องคุณวัดสีบุญเฮืองเนาะซึ่งว่าเป็นวัดทีธาตุพ่อน้องปื้มอยู่หนี่เนาะมือนี้ก็เลยสิได้ลงมาล่างธาตุกับเมพชรเนาสองคนเส้นเก่าเส้นเคยเราทุกคนน้องปื้มก็ได้เตรียมน้ำ เกี่ยวอุปกรณ์ลงมาแล้วเนาะเหาสิไปล้างถาดกันพี่น้องเดี๋ยวน้องเพิร์ไปเอาผงน้องเพิร์ลกันนี่ก็ได้ฮึได้แล้วเนาะพี่น้องน้องเพิร์กไปเกี่ยวอุปกรณ์มาเรียบร้อยมืาอนี้อากาศฮ้อนเอาพี่น้องเอเออันนี้พร้อมเนาะบางแดดของเราเองมันฮอทเอา,อเ,อาเดดสามโมงได้พี่น้องในสามโมงแล้วพูดเลี้ยงไปทางพุ่นนะเพื่อนกะมีการเตรียมงานเนาะพี่น้อง จะเป็นงานบุญงานบุญผาป่ามาจากอันประเทศไทยคุณพี่น้องเช oh. ิงเผนก็นจะได้จัดงานบุญอ่าบังไฟเลยพี่น้องเอ้ยก็คือสีม,มวนแ <laughs> ต่เผนกระเทียมแต่เมื่อไหร่ก็กจะเอาผาลงพรอมเนาะพระพุทธรูปลงมาเผื่อพศสงปีใหม่เนาะเชิงเผนก็นจะได้เอาลงมาทุกๆปีในปีใหม่นะพี่น้องมาเดี๋ยวเราไปถาดของขอน้องปื้มกันพี่น้องมาเลยตามมา จะเทย่างเลยไปคลุกก,กันเด้ออุ้ยหาวเธอได้กลุกเลยหมวกก็เอาไปอยู่พี่น้องไอ้ต้องคลุกอย่างเดียวเด็ดแดดพี่น้องพี่รอกสะถิ่มาเว็นโพดผัดมันจะเป็นวินเนาะมันแดดแห้งก็เลยต้องมาช่วงแรงๆเอาฉันทำร้ายกลับมาได้เนาะ ม่อยากหล่ดอกน้ำนไปเด็ดไวไปมันดีนะมันพุกกัะเกียมน้ำมาตุกหนึ่งหลวพ่อจะไปขอนน้ำเพิน่นขากับโอ้ะผได้เด้ม,มาซักไวหน่าลงมาล่างคุปีขุูปี้หลังถาดสิหอดปีใหม่นะคะลงมาล่างฮดสงเ่น ก่อนมือที่มาเห็ดบุญให้เพื่อนเนาะเราจะเห็ดบุญอันสูตรสักอานิจ้าเขาเอิญเดินมาเห็ดทุกๆปีแต่ว่าปีนี้ก็ยังคึินเมียนช่วงท้ายๆปีใหม่เนาะพี่น้องดมเทียบก่อนเดเอาเนี่ยวดมาแล้วนี่ย কলাং হৈছোঁ এতিয়া কিমান chừng cái Sài cốt này nè hình cho đây làm gì không phải đong cái sạp sạp thương thương lạng phần nó tiếng ba tiếng thì ตัง้งมัแดดศาสนาเจ้าของศาสนาคีซินเอาลตโนะแล้วขาคอยถูคอยซัาลางสองคนคู่ปีแล้วพี่น้องอาบน้ำเนอะปีใหม่ปีงัน้น <c oughs> หรอกเขากับมาโฮดมาทรงต่างหากอันนี้เขาลงมาล่าง គូរមាត់យ៉ាកូនវិញ แปลงขัดค่ะ,คะเขาจะไปดูพวกสีมันเป็นไฟอยูอว่ามันเป็นใครไข้มันติดกันยังดีทีว่าแบบเป็นหินอ่อนอกันเลยไม่ได้ใส่สีใหม่เลยเนาะหลายปีได้แต้งว่าหกเจ็ดปีหัวเพิ่นกระพุ้มเลเยเอาเลยลงมาค่ะแต่หินใครอันที่ว่าติดน้ำปูนทีเ,เทพิ่นอันเพิ่นสาบไว้ดิเพิ่นแล้วพวกผิวปูนมาติดไก่ขนทาง แก่พถึงแก่ถึงแก้ีิดใมัดร้ายคืออุ้ยผสาดน้ำไห้ผู้สาดน้ำคลาดจับกล้องเล่อกผสาดใหรก็ได้าน้าน จะว่าชล่นินเสียงเพลง ALLY สัี่ีดอกเอ้ยเสียงเพลงเขาเฝ้าเฮาได้นะจะเปิดเพลงในนอก ข้อเหี่ยวไปด้วยไปลองเห็นเห็นน้องกายกันยังออกไปก็ได้เห็นกายพอดกันยังออกไปก็ได้เห็นไม่สิดม่เห็นผูอันบ่ได้ใส่กรอบแก้วแหละแบบเปลือยน้องฝนถือสวยงามดี เต็มเลยอืมขอเพิเตเต็มเลยนะเชงอะไรเราจะปีนฟูกทั้งคืน กไต่เทียนนะคือไต่ซักคือดำดำอะไ่าีคือมันไหมใช่ป่ะใช่ไบริษานั่งใมพัดแล้วอย่างงั้น đơn là phần đơn đặc nhẹ Hãy subscribe này kênh Ghiền Mì Gõ

i no, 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 no.

No. Yeah.

nhân nguyên vệ lục phải mua

สวัสดีแม่เพชรัสียดตัวบ่เห็นมือเขาว่าหลัแดแห้งเอาเปลี่ยนกันสาดเนาะต้องปุ๊บคัดไม่เพชรล่างเพชดน้ำกันเสียงพผนประกาศกับพอแล้วเนาะ เผื่อกระประกาศบุญนะพี่น้องเมื่ออื่นผาป่านะจะมาหอดผาป่าจจะฟังไายอู้ทางหน้านะ่ะเผื่อกาลังกลางสไลเดอร์พี่น้องสไลเดอร์ของหลินเด็กน้อยเมียนอาวเผืเนะ่อแล้วนี่เผื่อกระสิลงมาล่างเลยกระสีลงมาล่างถาดคือกัน 哦。Oh, มาแรงมาขีสไลเดอร์อครับไป่สเดอรนะ์คนนี้เาพูนสไมเดอ,อ,อขบคุณายที่ขทขเข้ามามรามลด้วฝากชมโฆษณาเด้ว